ปกป้องและเป็นโควิดนะครับ
ทีมงานน้องสไปร์
ไอ้หลอดเอ้ย มันได้จังไหนเนาะว่าดี มันบ่ลงเหลือ
เก่งเก่งเก่ง จับเสือ
ได้แล้วครับ เจ๊เนาสั่งลุยนะครับ ในนามบั้งไฟทีมงานโก๋แก่
น้องสไป บนฐานนะครับหรือว่าเจเนาสั่งลุย น้องปกป้องเตรียมนะครับน้องปกป้อง
น้องสไปร์นะครับ ทีมงานบั้งไฟโก๋แก่นะครับ อย่าหยุด ที่รี่เลย ไปเบิ่งข้อครับ ห่วยห่วย ขึ้นเลือกเถอะครับขึ้นไหลเลือกเถอะครับ เอา หมอมีปัญหานะครับ เป็นบั้งไฟไหลเบียดเบียดยาวๆไปนะครับแล้วก็ว่างเลยครับ นะครับ
ไฟวือวือลงเลยนี่
วือวือลงมันก็30แล้วล่ะเดี๋ยวนี้
40
40แล้ว
นี่มันไฟวือวือลงเลยเนี่ยเร็วจัง
เร็วก็สร้างบ่เสียดอกแพ้บ่เป็นบั้งไฟบังนี่ บั้งไฟแพ้บ่เป็น
นี่ไฟวือวือลงมา
นี่ครับบั้งไฟครับ โกแก่นะครับ
60แล้วแพ้บ่เป็น
360ผ่านไปนะครับ
90ไฟนี่90
370นะครับ
90พอดี80 85
เติบ385คะแนนนะครับ เจ๊หนอสั่งลุยนะครับโกแก่นะครับพี่น้อง